สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวอ่างอาบน้ำนะคะ เป็นอ่างอาบน้ำของนกนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ หรือจะใช้กับสัตว์อื่นก็ได้นะคะ ที่เป็นสัตว์ชนิดเล็ก ๆนะคะ อย่างเช่นหนูแฮมสเตอร์ หรือว่า sugar glider หรือว่ากระรอกก็ได้นะคะ ตัวอ่างอาบน้ำนะคะ จะมีกระจกไปให้ด้วยนะคะ แบบนี้ ตัวกระจกจะยังไม่ได้ติดไปให้นะคะ จะมีตัวกระดาษติดอยู่ข้างหลังนะคะ ต้องแกะกระดาษแล้วก็มาแปะกับกระจกนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ กระจกสามารถหมุนไปหมุนมาได้นะคะ นกจะเป็นสัตว์ที่ชอบส่องกระจกนะคะ เวลาส่องกระจกเขาจะคิดว่าเขามีเพื่อนเล่นนะคะ จะมีเพื่อนคิดว่ามีเพื่อนอยู่ด้วย ก็จะช่วยเพิ่มความสนุกในการเล่นน้ำอาบน้ำด้วยนะคะ เวลาติดตั้งนะคะ เราจะมีชุดน็อตไปให้แบบนี้สองชุดนะคะ จะยึดจะวางอ่างเข้าไปด้านในกรงแล้วก็ยึดน็อตเข้าไปนะคะ เพื่อให้อ่างอาบน้ำไม่ขยับนะคะ เวลาที่อ่างเลอะหรือมีคราบสกปรกนะคะ สามารถแกะออกมาล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ